ขีปนาวุธ CrystalDart IR สิบสอง คืออีกหนึ่งสุดยอดเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของ Thalind ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอากาศอย่างแม่นยำในระยะกลางและไกล CrystalDart IR สิบสอง เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดรุ่นล่าสุด ใช้หัวรบอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องบินหรือโดรนของศัตรูได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำต่อภัยคุกคามที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง Mach สามจุดสอง ทำให้สามารถสกัดเป้าหมายทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาไม่กี่วินาที CrystalDart IR สิบสอง ยังมีระบบล็อกเป้าหมายหลังยิงหรือ LockOnAfterLaunch ทำให้สามารถยิงจากระยะปลอดภัยได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการล็อกเป้าหมายล่วงหน้า ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลกรัม ติดตั้งหัวรบระเบิดแรงสูงที่ออกแบบมาให้ทำลายเป้าหมายได้ในวงกว้าง พร้อมระบบควบคุมทิศทางแบบ Vector Thrust ที่ช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วในการเลี้ยวเปลี่ยนทิศระหว่างการบิน CrystalDart IR สิบสอง ยังสามารถติดตั้งได้ทั้งบนเครื่องบินรบและฐานยิงภาคพื้นดิน ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานในทุกสมรภูมิ ระบบควบคุมการยิงของมันสามารถเชื่อมต่อกับเรดาร์สามมิติของ Thalind ที่มีความทันสมัยทำให้สามารถตรวจจับและเลือกเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของ Thalind ไม่ว่าจะเป็นในด้านเทคโนโลยีการนำวิถี การออกแบบอากาศพลศาสตร์ไปจนถึงการพัฒนาอัลกอริทึมการล่อหลบมาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้าม CrystalDart IR สิบสอง ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือตัวแทนของความมุ่งมั่นในการปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของประเทศ ด้วยความสามารถที่เหนือระดับและความแม่นยำที่ยากจะเทียบเท่า